การปั๊มหัวใจ TikTok หรือการเพิ่มไลค์นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ หลายคนนะคะยังให้ความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าการเพิ่มไลค์ TikTok เป็นที่นิยมในยุคนี้มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่ากระแสโซเชียลนะคะมันไวรัลเนาะ และที่สำคัญนะคะ ขั้นตอนการทำเนี่ยถูกกฎ TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำไปแล้วนะคะ account เพื่อนๆไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ คลิปในวันนี้จะมาสอนวิธีการสอนปั๊มหัวใจ TikTok ค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วก็อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
เข้าโปรแกรม ไลน์ นะคะ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี at sign follow and like เป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency ค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์หัวใจ TikTok นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่นะคะ ราคาโปรโมชั่นหัวใจ TikTok แบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ไลค์ค่ะ วันนี้อุ้มทดลองเอา หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แอดมินจะขอลิงก์ TikTok ค่ะ ให้เราเปิดไปที่หน้า TikTok เลือกรูปภาพมาหนึ่งอันนะคะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์ คลิกจุด สาม จุดขวามือนะคะ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ ไปส่งให้แอดมินในแชทเลยค่ะ ซึ่งยอดก่อนเริ่มปั๊มไลค์นะคะ อุ้มจะมีอยู่ ห้าสิบสาม ไลค์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการโอนเงินนะคะ เป็น คิว อาร์ code เอาไว้สแกนจ่ายเงินค่ะ จ่ายเงินเสร็จก็แจ้งสลิปแบบนี้เลยนะคะ แอดมินจะเริ่มทำงานให้เราเลยทันทีค่ะ ยอดเริ่ม ห้าสิบสาม ไลค์ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดไลค์หัวใจของเราอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ไลค์แล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ได้ยอดจริงไม่จกตาแถมยอดขึ้นไวด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนสอนปั๊มหัวใจ TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนไลค์ TikTok นะคะเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนที่มีคนมากดไลค์นะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วย และในคลิปนะคะก็เห็นแล้วว่าได้ยอดไวมากๆนะคะ รอยอดไม่นานเลยทุกคน หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้แบบนี้ อย่าพลาดร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งที่รับปั้นการตลาดแบบครบวงจรค่ะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow and like ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินนะคะเยอะมากคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ